มาแล้วทุกคน หูครั้งที่แล้วสีเขียว <laughs> ครั้งนี้สีแรงเอาสีแรงมีน้ำแรงแล้วกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมแล้วกินน้ำแรงมีมันไม่แรงอะไรไม่รู้ <laughs> โอ้โห และถ้าใคร พร้อมที่จะดูแล้ว อย่าลืมจ่ายตั๋วผ่านทางมาด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเพียหลงหงเองด้วยนะจ๊ะอู้สีแดงเยอะแท้ ใส่อะไรดี เออไล่ทีละตัวเลย เอ๊ะถ้าทำไมตัวละครฝั่งนี้กับฝั่งนี้สีไม่เหมือนกัน มันมันต่างกันยังไง ฮึบ ใส่เข้าไป จึบจึบปะชึบปะชึบบุบ เสียงเหมือนใครเหยียบอะไร แล้วถ้าเอามาใส่ฝั่งขาวล่ะ ต่างไหม ไม่ต่าง ก็คือตัวละครของเราจะเป็นสีนี้ไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะไหนลองดูซิ ตรงนี้ล่ะ โอ้ตัวนี้มันสีแดงของมันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงใครไอ ทำไมกลายเป็นเสียงไอไปได้ล่ะเนี่ย น้องฉาบล่ะ อ๋อ น้องฉาบเสียงเหมือนเดิม จืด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 อันนี้ล่ะ เฮ้ อู้ โตตึกตุบตู้จุบจุบจูจุบโจจุบจุบจู เป็นสีแดงแต่ว่าขอบก็ยังมีความสีเหลืองสีเงินอยู่นะ ซึ่งไล่สีค่อนข้างสวย แล้วน้องดอกไม้ของเราล่ะ อู้ มีเขาใบสันด้วย โย อ้าว เฮ้ย ผมยังสีเขียวอยู่แต่ตัวสีแดง เตอะตึกโตะตึกตึกโตะอู้ เขามิโนทอร์หรือเปล่า โอ้ หรือว่านี่คือชนเผ่าสปาร์ตัน แล้วน้องแมวแล้วล่ะ เฮ้ อู้ เอาเรื่อง อืมหืมหนักแน่นมาก น้องบ้องตื้นของเราล่ะ เอ๊ะ มีสัญลักษณ์อันตรายอยู่บนถังด้วยนะ เสียงมันเหยียบอะไรอีกแล้ว แต่ดูไปดูมาคล้ายนักดับเพลิงกันนะเนี่ย ตัวนี้ล่ะ เฮ้ย อู้ตืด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  อู้เป็นตนุกอันนี้เป็นจนุกอะ โยกเลยอะโยกเลย แล้วผมจ้องเราล่ะ เฮ้ยเป็นเสียงติ้งอย่างเงี้ย ปกติเสียงนี้เหรอ เฮ้ <laughs> ปกติมันจะเป็นเสียงฉาบใช่ป่ะนี่ปตี สกายล่ะ เอ๊ะ สกายมีระเบิดอยู่ตรงหน้าอกด้วยนะน้อง ยังไงนะ เอ้ย แต่เสียงเพลงใช้ได้ ตึงตึตึงตึงตึงโต มิสเตอร์ซัน ว้าว วู้พร้อมเต้นเลยไม่เจอนายจ้า อีนี่มาขายทั่วจะนายจ้า เดี๋ยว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 เราไม่ได้อยู่ในอินเดียนี่นะ ตัวนี้ล่ะ เอ้ยม่วงผสมแดง เฮ้ย จังหวะมันดูค่อมๆว่าไปไหม ต้นไม้ล่ะ เฮ้ น่ากลัว ยังไม่เข้าโหมด dark side แต่น่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ ไซมอนล่ะ มันมีเสียงอะไรแทรกๆนะน้องๆ ฮีหมวกนายอำเภออู้ถือกีตาร์ด้วย ว้าว นี่มัน rockstar rockstar I'm rockstar คอมพิวเตอร์ล่ะเหมือนเดิมเป๊ะ เฮ้ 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 เกชู เคชูบีเคชูบี เคชูบี โอ้เจ้าแมว เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เหมือนหมามากกว่าเดิมอีก เฮ้ย อูลาบาอูลาบุบบุบบุบอูลาบาบูบาฮุบฮุบ กระต่ายอะ เหมือนตอนสแครชแผ่นเลย <laughs> หูน้องตกลู่เลยอะ บาทหลวงเหรอ สวัสดีค่ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น เฮ้ อู้ อ่า ว่าไง ใช้ได้ อืม ตัวนี้แหละหลุมดำแบ็คโฮโอ้ดำทั้งตัวเลย เอ้ยแต่เพลงแบบใช้ได้นะโรบัตรีตะโร เพลงเหมือนอินแบบอิตาลีหน่อย โยโย โย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้น่ะซอสมะเขือเทศ มันอยู่อย่างนี้เหรอซอสมะเขือเทศอ่ะ <coughs> ฮะ เหมือนน้องจะพูดแต่น้องก็ไม่พูด ฮะฮะฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่ผมใส่เสียงให้ ฮะฮะฮะ เอ๊ะหมวกขาวมีหมวกขาวหมวกดำอ่ะน้องๆอ่ะหมวกขาวเป็นไง อ๋อจะเป็นแบบแจ๊ดๆหน่อยตื้อดึงจึมจึม เอ้ย เฮ้ซ้ายขวาจะเพื่อดึมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมวกดำเราก็รู้อยู่แล้วนะมันน่าจะ dark side ใช่ไหม และโอ้โห โกรธเกี้ยวโกรธเกรี้ยวอันไหนลองใส่ตัวอื่นซิในเวอร์ชัน dark side อ๋อ เอาจะกลับไปเป็นแบบเดิมเหรอเฮ้ เฮ้ เฮ้ เจ้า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  เจ้าแล้วถ้าเป็นตัวละครที่เราไม่เคยเห็นใส่เข้ามาล่ะ อ่าตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ เฮ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย น่ากลัว เฮ้ มันแอบมีตัวที่เพิ่งสร้างด้วยนะ ตัวนี้ล่ะเปลี่ยนไปไหม เฮ้ยเสียงสยอง เสียงสยองมากมีตัวไหนไหมที่เปลี่ยนอีก เฮ้ย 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 เอ๊ะตัวนี้เหมือนมีหางเพิ่มขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยน่ากลัวตัวสามบาทเฮ้ย ขอตัววาบก่อนละเคนชินแปลงร่างไปแล้ว